ขึ้นนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวา
เออ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่อันนี้คือวัดนะครับ
เข้าประตูวัดแล้วนะครับ
ป่าช้า ป่าช้าจะอยู่หลังวัด
เข้าประตูวัดนะครับวัด
อันนี้คือวัดนี่พี่เดี๋ยวนี้
ไปทางไหน ไปนี่เลย
อันนี้วัดนะ
ครับ
นี่เราไปป่าช้า
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่พี่ แล้วก็ตรงไปเลย
โอ้วันพี่บอยนี่หวะ รถพ่อพี่บอยอยู่นะ ลงไปนี่เหรอ
ใช่พี่
โอ้ทางเขาโคตรคันโหดเลยนะครับ ทางก็ใช้ได้เลยนะครับ
น้ำน้ำน้ำ ไปได้ไหมได้ได้ได้
ได้ได้ได้ ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่แซมพี่แซม ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนี้พี่ไปทางนี้ นี่แหละ จะเอาขึ้นไปหรือจะจอดไว้นี่เดินขึ้นไป
ข้างล่างนี้
อืม จอดข้างล่างนี่แหละพี่
นี่เลย
นี่เดินขึ้นไปนู่นเนาะ
อืม
นี่มาแล้วนะ หลังวัด
เยอะนะครับ
นู่นป่าช้าอยู่ข้างบนนู่นนะ
อยู่บนภูนี่
นู่นครับ มากันสองคน น้ำ เดี๋ยวป่าลาบก็พอ เดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วอะ
ต้องไปเดินขึ้นก็โหเลยนะ
ไปกันต่อ เดินขึ้นมาได้ ครึ่งดอย
ขึ้นดอยจริงๆครับ โอ้นี่จริงๆขี่รถมาดีกว่านะ คิดว่าไม่ไกลนี่
เอ้า
จะดับแล้วเลย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งดับ
โอ้
ตกใจหมด นู่น
เริ่มดับแล้วนะครับ
วิวหมู่บ้าน ทางมาขึ้นมา เฮ้ย
รถนิ่มสะพาน หอบเลยเลยน้องน้ำ อ่ะ
ไม่ค่อยได้เดิน
เออ เดี๋ยวพักกัน ข้างในนั่นเลยน้องน้ำ
ใช่พี่ นี่แหละถึงละ
ถึงแล้วเลย
นี่เดินเข้าไป ข้างในนี้ เห็นไหม
โอ้
นี่แหละพี่ ทีเด็ด นี่แหละพี่ ต้องมาหน้าแล้ง
ทำไมอ่ะ
ฮะ มันจะเห็นที่เผาเลย
เดินขึ้นภูน้องเหนื่อยแล้ว
สุดแล้วพี่ นี่แหละป่าช้า
อืม
ระแวงไว้หน่อย เฮ้ย
ถึงเลยใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้โห เหนื่อยขึ้นภูมานะ
นั่งพักก่อนไหมล่ะ <laughs> เข้าไปดูไหมพี่
เข้าไปดูไหม
เข้าไหม
เข้าเลย <laughs> เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าไปเลย
พี่ไม่เข้าเหรอ
<laughs>
บัม เห็นอะไรไหม
เอาเข้าไปถ่ายดิ
ไม่มีอะไรหรอก
ปิดประตูไว้ด้วย
นี่นะ มีกาว พี่แซมใจเย็นๆ
ปิดประตูไว้
ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไร
นี่มี โอ้มีรังต่อ
ยังต่อเหรอ
ใช่พี่ มีรังต่อด้วย
ต่อใหญ่มันนะปิดไว้
ไม่มี มีถ้วย มีฝา แล้วก็มีไอเนี่ยพี่เขาเรียกอะไรนะ เห็น
โกด
ไม่ใช่
ไหน
เนี่ยไอเนี่ย
อ๋อโต๊ะบูชา
นี่ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมด เข้าไปดูไหมพี่ ที่เผาอะ
ดูตรงไหนอะ
ที่เผาอะ
ข้างในนู่นเหรอ รกนะไปไม่ได้หรอก
หึ
รกเข้าไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยวต้องดูดีๆเดี๋ยวเห็นแน่ ซูมกล้องไม่เป็นด้วย
กล้องยังไม่เต็มดีใช่ไหม
ใช่พี่
เนี่ยเดินถ่ายดูแถวนี้แหละ
มาสำรวจดู มีแก้ว
น้ำแต่
จะไปเลยเหรอพี่
อ๋อถ่ายดูก่อน
ช้าเกินนะ
เดินถ่ายดูก่อน ถ่ายบรรยากาศแบบ โหลมนิ่งเปียกเลยเนาะ ส่องดูนี่ไหมน้องน้ำ ส่องทั่วๆบริเวณนะ รอบๆ ถอย
ไม่มีอะไร เราก็กลับนะครับ นี่ไงพี่แซม ใช่ไหม หรือเป็นไม้ โอ้ท่อนไม้ คิดว่าที่เผา
อืม
มันจะมีอยู่พี่ แต่มันจะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
เขียนไม้เฉยนั้นนะ ไม้เก่า นี่คือประตูเลยนะครับ ใช่ไหม นี่คือประตูทางเข้าเลยเนาะ
ใช่พี่ แบบ ลก
อืม
เป็นทาง
เป็นแบบ ทุบประตูเข้าไปอีกโลกนึงข้างในนั้นเลยนะ
ถ้ามันใหญ่กว่านี้น่าจะ โอ้โห
มันไม่มันไม่กว้างหรอกป่าช้าหมู่บ้านแต่ก่อนหมู่บ้านก็ไม่ใหญ่เหมือน
ใช่พี่
นู้นนะ ยุคปู่ย่าตายายนะ
โอ้ยรุ่นทวดนั่นแหละ
โอ้ลุงทวดนั่นแหละ บรรพบุรุษแล้วนี่นะ
ใช่พี่
นี่นะครับ ที่ป่าช้านะครับ
อืม อ้าว
ไปดับอีกแล้วเหรอ
ดับอีกแล้ว
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับนะ พี่บูไปเหนื่อยเลยเมื่อกี้นะ
โอ้ ไฟหมู่บ้าน นี่นะ
ครับอยู่หมู่บ้านนะครับ อืม นั่นเลยพี่ไปบนภูนั่นเลยเดินไปนู่นนะ
นู่นน่ะเหรอ
อืม อู้ไปไปไกลจังผมดูที่บ้านที่เขานั่งกันอยู่นี่เรื่องมาขังนี่นั่น
อืม นี้สระหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
สระบ้านพี่บอยหรือเปล่า
แล้วพี่บอยเขาอยู่ไหน
นี่ก็คือน่าจะเป็นโรงเห็ด
อืมบ้านพี่บอยอยู่นี่
บัม
โอ้ถ้าเดินมาไกลอยู่นะ ถ้าเดินมาจากบ้านพี่บอยเลยนะ
ใช่พี่ อุ้ย
ครับวันนี้ก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปสำรวจมาแล้วนะครับป่าช้าเก่าหมู่บ้านสีเสียดนะ ไม่มีอะไรนะครับ
อืม มีอะไรนะครับ เราก็มาถึงรถแล้ว
ตอนดำโตมาคือเขามาใช้เขามาใช้ตรงนี้แล้วใช่ไหม
มาใช้นู่นน่ะวัดปากปากพี่
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้รุ่นไหนรุ่นพี่บอยเขารุ่นเหรอ
โอ้ย
รุ่นก่อนพี่บอยเขาอยู่ใช่ไหม
ก่อนย่าผมอะ
โอ้โหเก่าจริงๆใช่ไหมนั่นนะ
<laughs>
เก่ากิ๊กเลยนะ
แต่เขาก็มาทำอันนี้ใหม่
ทำบุญอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่บูหรอกที่อันนั้นอะกระต๊อบน่ะ
อ๋อเขาเพิ่งไปทำใหม่เลยนะนะ
ใช่พี่ ไป โก ครับ ครับกินอันเล่า กันต่อ
ถ่าย นี่นะ เดี๋ยวส่องจะส่องให้โดนกระจก
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหตบแล้ว มาถ่ายตรงนี้ปิดท้ายสักหน่อย
วัด
เสียงเหมือนหมาวิ่งมาเลยนะ
อืม
เห็นไหมครับ
ชมกันเลยทีเดียว
เห็น
วัด
อู้หมาโคตรเยอะเลยนะ
ไปเหอะพี่ไปเหอะพี่มันมาแล้ว
มาแล้ว
มันมาแล้วพี่
ว่าจะไปเดินถ่ายอยู่นั่นหน่อยนะ เอาครับวันนี้ก็สิ้นสุดภารกิจสำรวจป่าช้าครับ ไม่ก็วิวแล้วไปอยู่ในนั้นกันเมื่อกี้
เราก็จะไปรับชมกันต่อ อี พี หน้าค่ะ